เช้า วันตกปลาแห่งชาตินะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมพาทุกคนมาแว้นมอไซค์เหมือนเดิมนะครับกับนี่ คลองลอกนะครับ ไงบอก เจอลอยอยู่พอดีนะครับ ดูดิ ไซส์ก็ดันโลเลย ไม่ยาลาบครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ เช้า วันตกปลาแห่งชาตินะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมพาทุกคนมาแว้นมอไซค์เหมือนเดิมนะครับกับนี่ คลองลอกนะครับ น้ำน้อยๆอย่างนี้ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ดูบรรยากาศดิ บรรยากาศโคตรดีเลย ไม่มีแดดเลยนะครับ คาดว่าน่าจะเจอฝนนะครับ วันนี้ออกมา จากห้องตั้งแต่หกโมงนะครับ เจอนักตกปลาเพียบเลยขับรถมาเมื่อกี้ ก็เป็นคลองลอกอย่างนี้ครับ แล้วก็ลอง ตีๆดู ตื้อๆหน่อย เพราะวันนี้คนอาจจะเยอะหน่อยครับ เราก็ต้องแบบ พยายามหาตัวให้ได้เพื่อที่จะเอาตัวรอดให้ได้ก่อนช่วงเช้าๆอย่างนี้ ก็เซตเดิมครับ แทงออฟฟิน แปดสิบเจ็ด ครับ ยักษ์ฟิน พี อี สาม ไป ลุยกันดีกว่า คลองลอกจะเป็นยังไงวันนี้ ลุยกัน ไง โอ้โห อะไรวะวันนี้ บัดปลาไม่เข้าเลยสักตัว สด อืมกว่าจะมาแต่ละตัวมาแล้วครับตัวแรกโอ้โหหลุดไปสองสามตัวนะครับกว่าจะได้ มายาลาบนะครับงัดแน่นๆเลย นี่ แทงออฟฟินแปดสิบเจ็ดครับยักษ์ฟิน พี อี สามคลองลอกนะครับก็อาศัยตีตามพวกกอสวะที่ รถแมคโครเขาลอกขึ้นไม่หมดนะเดี๋ยวก็กัดเองอันนี้สองเล่มเลย ไม่น่าจะหลุดไปหากันต่อ โอ้โหกัดไม่โดน กัดไม่โดนนะครับ เดินเข้าไปใกล้ๆอีก โอ้โห มีเบ็ดแต่ละอย่างวะนี่ ไม่ได้เรื่องไม่ได้อะไรสัก อันนี้ แรกกัดไม่โดนนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวที่สองของวัน แต่จะเป็นตัวแรกนะที่ผมจะเอากลับนะครับดูดิไซส์สวยเลยนะครับ ไมยราบครับเต็มคอรอบแรกกัดไม่โดนนะครับต้องเดินเข้าไปตีใกล้ๆนะครับเพราะว่ามันกัดสุดระยะที่ผม ตีไปได้ ก็ โดนเลยไม้นี้ส่งนิดนึงนะครับแล้วก็เซตฮุกมา แทงออฟฟินแปดสิบเจ็ดครับยักษ์ฟิน พี อี สาม ของลอกนะครับก็ต้องย้ำๆหน่อยอย่างนี้แหละแต่บรรยากาศดีนะครับน่าจะตีได้ทั้งวันแหละวันนี้ไป ตามดูตัวต่อไป กัดกระชากไปเลยนะ ย้ำอยู่หลายทีนะ กว่าจะโดน โอ้โห แล้ว ไซส์สวยด้วย มาแล้วครับ ตัวที่สามไซส์เดียวกันเลยไซส์สวยด้วย ไมยราบครับเต็มๆเลยย้ำอยู่ช่องนี้หลายทีมากนะครับเพราะว่าเห็นกัดลูกปลาอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นไปไหนเลยน่าจะตัวนี้แหละ ไซส์สวย ไซส์เดียวกันเลยประมาณครึ่งโลครับ สุดยอด แทงออฟฟินแปดสิบเจ็ดครับยักษ์ฟิน พี สาม อากาศดีครับของลอกก็ต้องย้ำๆตื้อๆหน่อยอย่างนี้แหละ ไปหากันต่อ ช่องนี้น่าจะมีหลายตัวนะฮะ เนี่ย ตื้อหน่อยย้ำหน่อยแล้วก็ออกมากัดนะครับ น่ากัดมาก ช่องนี้นะครับตัวที่สอง อ่า มาตัวนี้ก็ไซส์ประมาณสี่ สี่ขีด ห้าขีดน่าจะได้เลยไซส์เดียวกันหมดเลยอะไซส์สวยด้วยคลองลอกนะครับ ยืนย้ำๆหน่อยเดี๋ยวก็ออกมากัดเอง งัดมาแน่นๆเลยเห็นไหมส่งจนมั่นใจนะครับแทงออฟฟินแปดสิบเจ็ดครับยักษ์ฟิน พี อี สามไปหากันต่อ ไม่ได้กดถ่ายนะครับตัวนี้ โอ้โห ยืนย้ำอยู่ช่องนี้นะครับเนี่ยตัวที่สามแล้วเนี่ย ดูดิ ยืนเดิน โอเคครับนี่แหละดูดิ ช่องเนี้ยตัวที่สามแล้วนะครับกัดเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ห้าหรือตัวที่หกนี่แหละช่องนี้ช่องเดียวเลยนะครับดูเนี่ย กัดดีมากอะเมื่อกี้ ย้ำอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับคิดว่ามันไม่กัดจะย้ายที่ ไปตีที่ใหม่แล้ว กัดเฉยเลย ไม่ยาลาบครับสุดยอดไปหากันต่อ ย้ำตื้อๆหน่อยครับเฮ้ย อะไรวะ เอ้าจะลงมาในน้ำทำไมอ่ะ <laughs> น่ากัดสุดๆอะ ย้ำหน่อยย้ำหน่อย เนี่ยเนินดินเนี่ย โอ้ยน่ามีมากเลย โดนจนได้ ฮ่าไป แต่แค่นี้ยังไม่รอดนะครับ ตีล้อล้อชายนะ โดนเลย นี่ ไม่ยาลาบนะครับเต็มปากเลยไป ถ่ายรูปแล้วปล่อยเข้าไปครับมันเล็กเกินอ่ะ สองนิ้วเองเนี่ยดูดิ ไปครับ ไปดูกันต่อครับ น่ากัดมากเลย มุมเนี้ย ส่งจนมั่นใจนะครับอีกตัวแล้ว อืมฮอตจริงๆว่ะวันนี้ มาอีกตัวแล้วครับตีเลาะไปเลาะมานะครับเลาะชายตลิ่งนะเดี๋ยวโดนเอง ออกมากัดจนได้นะครับมายาลาบอีกแล้ว งัดแน่นๆครับแทงออฟฟินแปดสิบเจ็ดยักษ์ฟิน พี สามครับ ส่งจนมั่นใจนะครับแล้วก็ชัวร์แล้วค่อย set hook นะครับไปหากันต่อ ดูดิลูกคอเพียบเลย ดูไหมเนี่ย น่ากัดมากเลย อืม อะไรวะ มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหมเอายังอยู่ ตกริมตลิ่งแล้วซัดเลยนะครับกระเด็นมาเลย หืม มาแล้ว ทะลุแก้มเลยแผลนี้ ประมาณ สองสาม ขีดน่าจะได้ มายาลาบครับ กระเด็นมาเลยเมื่อกี้แทงเอาฟินแปดสิบเจ็ดครับยักษ์ฟินพีสามไปหากันต่อ ที่เจอปลาช่อนนะครับนี่ลอยอยู่นี่ เห็นอยู่นะครับยังเห็นอยู่ ไงบอกแล้วว่าเห็นรอยอยู่เห็นรอยอยู่เลยนะครับเมื่อกี้ ลากขึ้นมาก่อนลากขึ้นมาก่อน เห็นรอยอยู่เลยนะครับจอดรถแล้วก็ตีได้ไม้เดียวตรงนี้ มา
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มาดูตัวนะ เมื่อกี้ขับรถผ่านนะแล้วเห็น เจอลอยอยู่พอดีนะครับดูดิ ไซส์ก็ดันโลเลย ไมยลาบครับ งัดมาแน่นๆครับทีเดียวไม้เดียวนะครับเพราะว่าเห็นรอยอยู่น้ำไม่ได้ลึกด้วย แทงออฟฟินแปดสิบเจ็ดครับยักษ์ฟิน พี สาม ไซส์นี้ก็ สบายๆครับฝนปล่อยๆนะครับอากาศดีมากเลยวันนี้ตีได้ทั้งวันแหละไปหากันต่อ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะหมดเวลาแค่นี้ครับผมกลับมาถึงห้องแล้วนะ ฝนตกนะครับเป็นไปตามคาดนะวันที่ไม่มีแดดก็เจอฝนนะครับไม่เจอแดดแต่เจอฝน แล้วก็ลมด้วยผมก็เลยกลับมาห้องแล้ววันนี้ก็เซตนี้ครับพระเอกเลย แทงออฟฟินแปดสิบเจ็ดครับยักษ์ฟิน พี อี สาม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนกดกระดิ่งไว้รอเลยครับแล้วนี่คือ four Story ครับ